เอ้าว่าน ควงคู่เลย เอ้า
หวยบอกแล้วบอกฟังมีผัวฝรั่งเดียวรักก็ทิ้งเจ้าไป
โอ้โหแอบ อย่าบัฟแรงเดี๋ยวกระดูกหัก
โอ้ ยอยากกินหมูแฮมอยากเป็นแม่แล้วต้องนั่งเจ็บไปนานนเป็นคนมักอายโทษที่อายสนใจเด้อ
พอ พอกันเลย
ทำไมไป อยู่อเมริกา
ใช่
แม่แม่ปลากลับมาทำไมเล่าเธอสมน้ำหน้าจังฝรั่งทิ้งแคว้นเธอ ไปนั่งขายเบอร์ต่างมากลับมาทำไม เขาเต้นเหมือนกระด้งเข็มอ่ะ ถ้าอย่างนี้มันก็ต้องขยับจังหวะสิคุณ
แล้วก็เป็นอะไรไปอะไรดูนี่หายากด้วย
ใช่ เอาโยกมามัน
อันนี้ก็มันแล้วมันเอาสามชาติสามชาติจัดไปเลยเอา
ข้าจะกลับบ้านเกิดแล้วเนอะแล้วไปเจอ กับบ้านเจ้านายสั่งให้ลางานให้กลับถิ่นฐาน7 วัน 7 คืนข้าจะกลับบ้านเกิดละเพื่อเก็บเงินเดือนไว้ตั้งเกือบหมื่น
เอาดูสามชาหน่อย
อย่างช้าถึงบ้านมาลืม รวมทุกคืนสักตรงสักแต่
เอาจนได้มัน
ซื้อเสื้อไป
เดี๋ยว
ฝากแม่ซื้อกางเกงแพ้ ไปฝากพ่อ
ให้เต้นกับแม่ไม่เต้นกับลูกนี่
ซื้อเรา
เนี่ยคู่กันแล้ว
เอาเงินจนพอแล้วซื้อดินสอเขียนคิ้วฝากแฟน ยกทรง คงไม่ต้องซื้อเพราะคนเขาลือว่ายังไม่แบน แต่อยากจะไปซื้อแหวนฝากแฟนกลัวเงินไม่พอ ถ้าจะกลับบ้าน
ซุปเปอร์โจ๊กนะครับลุงของน้ำเพชรดีสิ นี่คนนี้ครับขอเสียงปรบมือหน่อยครับขอเสียงปรบมือหน่อย
ขอบคุณครับ
แจ๋วมาพี่มา พี่ร้องเพลงอะไรนะ เอาไม้มาจากบ้านเลยเหรอ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
นี่มันออกโน่นเลย
ซื้อเสื้อไปฝากแม่ซื้อกางเกงแพ้ ใคร ไม่ไหวกูต้องเต้นแล้ว
อ้า
แล้วซื้อดินสอเขียนคิ้วฝากแฟนตามอายุ
ว เอาหน่อยเอาหน่อย
ยกทรง
เอาไม่คู่เลยเร็ว
คงไม่ต้องซื้อ
นี่
คนเขาลือว่ายังไม่แล แต่อยากจะไปซื้อแหวน
อันนี้เป็นพ่อน้องน้ำเพชร
ฝากแฟนกลัวเงินไม่พอ
น้ำเพชรดีสิ เอวดีศรีวิไล
ถ้าจะกลับบ้านเกิดแล้วแล้วไปเจอครับแม่ครับพ่อ
พ่อไม่ได้มาบ้าแบบนี้เลย
แฟนจ้าแต่งตัวค่อยรอแต่งสองคอ ไว้ด้วยนะแฟน
นี่คือพ่อของน้องเพชรดีสิบนะ